สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้ผมปาทุกคนมาเส้นตางไป เขาเรียกว่าถนน ปู๊นน่ะ แยกขนส่งใหม่นะครับ ต้นตะเคียนคู่นะครับ อันนี้คือป้ายนะครับ ถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายเนี่ย จะไปพะเยานะครับ ตรงเข้าไปเข้าในเมืองนั่นแหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะถึงสี่แยกแม่กรณ์นะครับ สี่แยกแม่กรณ์ ซึ่งผมเกยปาทุกคนไปตรงไปละนะครับ ด้านขวาก็เกยไปละนะครับ วันนี้ก็เลยปามาตางนี้พ่องนะครับ จะหื้อทุกคนเห็นสี่แยกแม่กรณ์นะครับ แล้วก็ทะลุไปปู๊นน่ะนะครับ แยกปู๊น ไฟแดงสันทรายเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ วันนี้อากาศดีครับ ฝนบ่ตกครับ <laughs> ฝนตกมาตลอดเนาะนะครับ วันนี้ได้หันเมฆหันหยังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ๋ละนะฮะ อันนี้ด้านซ้ายก็เป๋นไทยพัสดุนะครับ พัสดุ เส้นตางที่ผมเกยปาทุกคนมาครั้งนึ่งนะครับ ปามาขนส่งใหม่นะครับ ขนส่งใหม่ แต่วันนี้ผมจะขับตรงไปแหมนะครับ ไปถึงปู๊นน่ะ แยกไฟแดงต้นตะเคียนคู่นะครับ เส้นตางหลักของจังหวัดเจียงฮายนะครับ แต่ ณ ตอนนี้ก็มีบายพาสทั้งตะวันตกและตะวันออก ก็ทำหื้อเส้นทางหลักเนี่ย ถนนโยธินเนี่ย ก็แบ่งเบารถมาได้นักเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมีเส้นตางเดียวนะ ตรงอย่างเดียวนะครับ นะ สังเกตสมัยเมื่อก่อนบ่าเดี่ยวนี่มันคือต่างกั๋น เมื่อก่อนเป๋นรถ เลนมันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง โดยเฉพาะพื้นถนนตอนนี้นะครับ ก็เป๋นเทปูนหมดแล้วนะครับ แต่เมื่อก่อนมันลาดยางนะ มันซ่อมบ่อยอะ ถ้าเฮาลาดยางมัน ถนนเสียบ่อยนะ ถ้าเป๋นปูนเนี่ย มันก็ทำหื้อรถเฮาเนี่ย ถนนเฮาเนี่ย บ่เสียง่ายนะ แต่เวลาขับมันก็บ่นิ่งเหมือนกับลาดยางเนาะ นะครับ แต่เพื่อเขาว่าปลอดภัยกว่านะ เพราะว่าถนนเนี่ยมันจะแบบ เขาเรียกว่าเป๋นอะไงอะ พื้นมันบ่เรียบเต้าลาดยางนะครับ เดี๋ยวเฮาเถิงไฟแดงนะครับ บอกก่อนว่าไฟแดงต้นตะเคียนคู่เนาะนะครับ สังเกตต้นตะเคียนคู่เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ใผผ่านทางนี้นะครับ ก็ต้องแต๊กแกนะครับ ตีนๆ นะครับ นะ แต๊กแกตีนๆ โอ้ย โอ้ย แต่ต้นตะเคียนคู่ตรงก๋างนี่นะครับทุกคน ก็เป๋นต้นตะเคียนคู่ตี้ปลูกใหม่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยมีสอง เขาฮ้องว่ามีสองต้นเนาะ มีต้นใหญ่ทั้งสองต้นเลย แต่เผอิญต้น รู้สึกว่าฟ้าผ่าก่อ หรือว่าจะได้หัวล้มเนี่ย สักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ต้นก็จะว่าต๋ายก่อนะครับ บ่แน่ใจ๋นะฮะ ก็เลยต้องมีต้นมาปลูกไว้หื้อกู้กั๋นนะครับ นะ ถ้าผมอู้ผิดอู้ถูกอย่างใดนะ ขอโต้ษตวยนะฮะ ใผมีข้อมูลตี้เป๋นประวัตินะ ลองเล่ามาแล้วกั๋น เม้นมาบอกแล้วกั๋นนะครับ จริงๆ ต้นตะเคียนคู่มีประวัติยาวนานนะครับ ต้นตะเคียนคู่เนี่ยนะครับ แต่ว่าเขาว่ารถ เมื่อก่อนนี่รถ ว่าอันนี้นะ เดี๋ยวผมอู้ พอผมได้ยินตี้คือเรื่องเล่านะ รถจนเยอะนะฮะ จนกั๋นเนี่ยนะ อุบัติเหตุเยอะนะ ตั้งแต่ปลูกต้นตะเคียนคู่มา ก็หายนะฮะ นะ ใผมีเรื่องเล่าก็บอกแล้วกั๋นนะครับ พูดเล่าซะยาวเลยนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขับไปเถิงนู่น บายพาส บายพาส เดี๋ยวผมจะขับเถิงแยกบายพาสแล้วกั๋นนะครับ ก็คือ นี่คือแยกเลี้ยวซ้ายนี่นะ จะเป๋นบายพาสตะวันออกนะครับ ไปตางสนามบิน พดมหาลัยแม่ฟ้าหลวงปู๊น ผ่านหน้าอำเภอ ผ่านหน้าเทศบาล 6 นะครับ ผ่านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนองค์การบริหารในเมืองนะครับ หน่วยงานราชการเยอะนะครับ ก็ผ่านริมกกนั่นแหละนะ ในตั๋วเมืองนะครับ เขาเรียกว่าเส้นบายพาสตะวันออกนะครับ คราวนี้เขาว่าแยกไฟแดงสันทรายก่อนะฮะ แต่เลยสันทรายมาเนี่ย น่าจะเป๋นโซนสันทรายแล้วเนาะนะครับ แยกไหนตี้ผมอู้ผิดอู้ถูกก็ยังไงก็เม้นมาบอกแล้วกั๋นนะครับ บางอย่างตี้ผมพอสังเกตน่าจะประมาณหมู่บ้านนี่ก็จะประมาณ น่าจะอู้ประมาณเนี้ยนะฮะ หันก่อ ถนนเป๋นปูนหมดนะครับทุกคน แต่กว่าจะเป๋นเนี่ย โอ้โห สัญจรนี่มันก็ลำบากเหมือนกั๋นนะครับ กว่าจะแป๋งแล้วเนี่ยฮะ แต่เมื่อแป๋งแล้วก็สะดวกสบายจริงแต๊ครับ แต่ต้องเข้าใจ๋คนทำถนนตวยนะครับ เปิ้นก็พยายามจะทำหื้อบ้านเมืองเฮาเนี่ย ได้ขับสัญจรได้สะดวกสบายนะครับ เนี่ยหันก่อ เห็นป้ายเนี่ยฮะ ตรงไปพะเยาครับ เลี้ยวขวาเป๋นแม่สายนะครับ เขาเรียกว่าเดี๋ยวผมจะถึงปากตางบายพาสตะวันตกนะครับ ตะวันตกเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะปาทุกคนไปนี่แหละนะฮะ ตะวันตก ฉะนั้นวันนี้ผมปาทุกคนมาเนี่ย ตางเข้าบายพาสตั้งตะวันตกและตะวันออกนะครับ แต่น่าจะบ่ตันนะฮะ อันนี้คือบายพาสตะวันตกนะครับ ตะวันตกนะ แยกไปครับ สบายครับ ไปถึง เขาเรียกว่าไง วิทยาลัยพยาบาล วิทยาลัยเจียงฮาย วิทยาลัยพยาบาลเจียงฮายนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวานี่นะครับ บายพาสตะวันตกนะครับ เนี่ย ตรงหน้านี่เห็นไหม BYD เนี่ย รถไฟฟ้านะ ตั้งศูนย์นี้ละ เมื่อก่อนเป๋นศูนย์ซ่อมของนกเงือกนะฮะ ก็เป๋นซ่อมอยู่ แต่ก็น่าจะเพิ่มแหมบริษัท เพิ่มก๋านขายแหมยี่ห้อนึ่งนะครับ รถไฟฟ้านะครับ อุ้ย มุมนี่สวยขนาดทุกคน ดูฮะ โอ้โห สวยมากเลย ฟ้าหลังฝนนี่ตึงงามแต๊ๆ นะครับ อันนี้คือเส้นบายพาสตะวันตกนะครับ เป๋นเส้นบายพาสใหม่ล่าสุดนะครับ เป๋นบายพาสเลี่ยงเมืองนะครับ ซึ่งผมเกยผ่าน เกยขับมาละ ตั้งแต่ปู๊น ลอดสะพานปู๊นละนะครับ แต่ตอนนี้ผมบ่ได้เริ่มต้นตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาผมไปไหน ผมผ่านตรงไหน ผมจะเริ่มต้นตรงนั้นนะครับ <laughs> นะ ก็จะถ่ายบรรยากาศหื้อทุกคนได้ดูนะครับ ว่าอะหยังเกิดใหม่ของถนนใหม่เจียงฮายมีหยังพ่อง ถนนดั้งเดิม เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงอย่างใดพ่องนะครับ นี่ฮะ อันนี้แหมหน่อยผมว่านะ ทุกคนดูคลิปผมนี่นะ แล้วอ่านแหมสัก 5 ปี๋ 10 ปี๋นะ ตึกราเต็มหมดอะ เจื้อผมเต๊อะนะ ความเจริญมันก็ต้องขยับขยายเนาะ พื้นที่คนอยู่ก็ต้องขยับขยายต๋ามบริบท ต๋ามตี้ทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ และผม เมื่อก่อนผมเกยจะซื้อตี้แถวนี้นะ เสียดาย น่าจะซื้อตี้แถวนี้แหละ ก่อนตี้ถนนสร้างใหม่เนี่ย โอ้ เมื่อก่อนตี้นี่มัน โอ้โห อยู่ในหลืบปู๊นน่ะนะครับทุกคน มันบ่มีถนนเส้นตางนะ เนี่ย วิทยาลัยพยาบาลเนี่ย เจียงฮายเนี่ย เมื่อก่อนนี่ต้องเข้าตังหน้าเคเทคปู้นนะฮะ เดี๋ยวนี้ โอ้โห ก๋ายตังหลังก๋ายเป๋นตังหน้าแล้วเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะจี้หื้อดูครับ วิทยาลัยพยาบาลเนี่ยนะ เห็นตึก ทุกคนลองดูตึกตังหน้าเนี่ยฮะ ตึกใหญ่เนี่ย ตึกนะ วิทยาลัยพยาบาลเจียงฮาย เคเทค อยู่นี่หมดเลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เมื่อก่อนนี่คือตึกนี่คือเป๋นหอพักนะ หอพักนักศึกษาพยาบาลนะครับ ทำไมถึงฮู้ ก็แฟนผมเป๋นพยาบาลครับ <laughs> เฮียนตี้นี่ฮะ เฮียนตี้นี่แหละนะครับ แล้วก็เผอิญผมก็มาส่งนะครับ ส่งเนาะ ก็อยู่เนี่ย คือในแบบอยู่ในหลืบเลยอะ บ่าเดี่ยว โอ้โห ตี้แถวนี้เนี่ยเป๋นหนองหมดนะ น้ำขังหมดนะครับ เป๋นตี้น้ำขังอะ ตี้นาแหละ แต่มันขังนะครับ เป๋น เนี่ยครับ บ่าเดี่ยวก๋ายเป๋นตังหน้าหันละ ติดถนนใหญ่หันละ เนี่ย เขาว่าบ้านป่าก่อ วิทยาลัยเชียงรายเนี่ยครับ วิทยาลัยเชียงราย เคเทคนี่ มีทั้งสายอาชีพ แล้วก็พยาบาลโตยนะครับ คือทำหื้อนักศึกษาก็มีตางเลือกหลายอาชีพนะครับ ก็เลือกเฮียนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเถิงประมาณนี้แล้วกั๋นนะ เพราะละถ่ายเถิงลอดปื้นสะพานบายพาสแล้วกั๋นนะครับ เพราะผมเกยเริ่มต้นบายพาสตะวันตกเนี่ย ตั้งแต่ปื้นสะพานไปนะครับ วันนี้ก็ถ่ายประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าค้างอู้เพลิน โอ้โห 11 นาทีแล้วนะฮะ <laughs> เนี่ย เห็นไหม ถ้าตรงไปอะแม่สายครับ นะ แต่ถ้าแม่สรวยก็เลี้ยวซ้าย นี่ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ก็คือไปตางสิงห์ปาร์คเจียงฮายนะ ตอนนี้สร้างถนนใหม่นะครับ ตอนนี้ถนนก็แคบๆ หน่อยนะครับ ก็ขยายถนนนั่นแหละนะฮะ ขยายถนน เดี๋ยวผมจะขับรถลอดปื้นสะพานข้ามถนนนี้แล้วกั๋นนะครับ เดี๋ยวก็จบคลิปนี้นะครับ ใผอยากหื้อผมปาไปโซนไหนยังไงก็เอิ้นมานะครับ นะ เม้นมาบอกนะครับ ผมก็ขับรถไปก็ม่วนตวยเนาะ อู้ถ่ายหื้อคนได้ดูนะครับ บางคนก็ชื่นชม ได้เห็นคลิป เห็นภาพเก่าๆ กับปัจจุบันเนี่ยมันก็หายคิดถึงเนาะ นะฮะ แป๋งสะพานลอดนี่มันก็สบายดีอย่างนะครับ ว่าบ่ต้องมาติดไฟแดงอย่างมากมายนะ บางคนก็ตรงไปเลยนะครับ นะฮะ มันสบายดีนะ จริงๆ แนะนำหลายๆ ตี้แป๋งสะพานลอยอะ บางครั้งนี่แป๋งสะพานลอยยาวถึงแม่สายเลยฮะ นะ ให้ใครจะเลี้ยวเหมือนไปกรุงเทพฯ ชลบุรีอะ ผมว่าแนะนำประมาณเนี้ยนะครับ โอเค ถ่ายประมาณนี้นะครับ ก็ใผอยากหื้อผมไปแอ่วตังใดแหมก็เอิ้นมาบอกนะฮะ และขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์แนะนำรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม